ขอบคุณนะแกที่ช่วยเหลือฉันน่ะ
ไม่เป็นไร
อืมน้ำฟ้า ฟ้า โอ้ยออกไปขอทำงานเหนื่อยเหนื่อยเลยอ่ะ
ที่รักทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ้ย ตัวเองใครอ่ะทำไมมาอยู่ในห้องเราอ่ะ
เออ ที่รักเขาไม่ได้บอกที่รักอ่ะนี่ ฟ้าเพื่อนมินเอง
อ๋อดีครับ
เราฟ้านะพอดีบ้านเราไฟไหม้อ่ะก็เลยต้องมาขออาศัยอยู่ด้วยชั่วคราวแล้วช่วงนี้เราก็แย่ด้วยอ่ะตามคงไม่ว่าอะไรนะ
ถ้ามิ้นโอเคตามก็โอเค
ถ้าต้องการอะไรถามตามได้เลยนะ
อืม
ได้จ้ะ ขอบคุณนะแกที่ช่วยเหลือฉันน่ะ
ไม่เป็นไร
ตาม ทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีมาเอาน้ำให้มิ้นอ่ะ ฟ้ากินน้ำไหม
ก็ดี
โอเค อืมน้ำฟ้า ฟ้าน้ำอยู่ตรงนี้โอ๊ย
ตามน้ำที่มินให้หยิบให้อะได้หรือยัง
ได้แล้วจ้า
เอ้า เข้าห้องน้ำสนานเลยนะไปขึ้นรถได้แล้วเดี๋ยวรถติด
เออ
ช่วงนี้แกดูเหมือนไม่ค่อยดูแลสุขภาพเลยเนาะ
โอ้โหก็ดูสิช่วงนี้งานเยอะอ่ะแถมยังไม่ได้พักเลยเนี่ย
งั้นเอายาสตรีเฟนายตาบุญยาสตรีระดับโลกไปกินสิแล้วก็หัดดูแลตัวเองด้วยนะอ่ะฉันให้เป็นห่วง
อืม ยาสตรีเฟนายตาบุญอืม เป็นห่วงเหรอ
ก็ใช่ไงปวดท้องประจำเดือนไม่ใช่หรอเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะสุดแล้วนะช่วยปรับฮอร์โมนแล้วก็ช่วยลดอาการปวดได้ดีมากเลยล่ะเรากินเป็นประจำเลย มิ้นแกเป็นอะไรอ่ะ
คือจะบอกว่าเราไม่ต้องใช้มันแล้วอะดิ
ทำไมอ่ะ
คือเราท้องอะ
ฮะ จะจริงไหมเนี่ยแกท้อง แกท้องจริงเหรอไหนดูดิ จริงไหมเนี่ย
ล้อเล่นนะ
อีกแล้ว
ขอบใจนะที่ให้อ่ะ
เนี่ยขี้แกล้งตลอดแบบเนี้ยไม่เอาแล้วไม่ให้แล้วเอามาเลยเอามาเลย
ไม่เอากำลังต้องการอยู่พอดีเลยไม่เอา
เอามากล่องสุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้วเอามา
ให้เราไม่คืนค่ะ
มินเปิดประตูให้หน่อย
เปิดเข้ามาได้เลยประตูไม่ได้ล็อก
เฮ้ย ฟ้าเป็นไรอ่ะ
พอดีมันมีตุ๊กแกอยู่ข้างนอกอะที่โซฟา แล้ว ฟ้ากลัวมากอะ
จริงเหรอ
เออมันกระโดดไปที่โซฟา
ไปตามไปจัดการสิ
อุ้ย
อะไรไป
ไม่เอา
ไม่เอาอะไร
กลัวเหมือนกันเนี่ยยิ่งเห็นใกล้ๆนะโอ้ยโคตรกลัวเลย
มึงก็เกินไปตามไปดิตามเป็นผู้ชายอะ
ไปดิ เฮ้ยแล้ว ฟ้าจะนอนยังไงอะ งั้นนอนไม่ได้นะ
เออไปเป็นผู้ชายดิไป
อุ้ยกลัว
เงียบเงียบ
นี่ ฟ้ามานอนอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมิ้นตื่นมาซวยเอานะ
แล้วก็ทำเป็นแบบเบาๆไง
มันจะดีเหรอฟ้า
ดี
ทำอะไร
ก็นั่นแหละ
เฮ้ย ฟ้า เฮ้ย ฟ้า ฟ้า อย่าทำแบบนี้เลย ตามไม่อยากให้มิ้นเสียใจอ่ะ
Number one
เฮ้ย มิ้น นี่มาอะไรกันอ่ะ
มิ้นผัวแกนี่เป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ
นี่จ้ะ เขาไปนอนแล้วนะ
แกก็รีบไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปช้อปปิ้ง
โอเค funny จ้ะ
ใช่ไห แหมตอนแรกก็เกือบแล้วแหละ
นี่อย่าบอกนะ ว่ามินให้ฟ้ามาลองใจตามอ่ะ
โอ้ยขอโทษนะตาม แต่มินก็ไม่คิดอะว่าตามจะเป็นคนดีมากจริงๆขนาดเนี้ย
เออ ทีหลังจะทำแบบนี้อีกแล้วกัน โอ้
แต่ว่าเว็บแรกก็เกือบแล้วใช่ไหมล่ะ นี
ตอนแรกก็เกือบอ่ยู่นะ
เออ
ไม่เกือบ เกือบแข็งเอ้ย ไม่อยากกินน้ำแข็ง
ความไว้ใจกับความโง่
นี่ มินเล่นเนียนกว่านะ
มันอยู่ใกล้กันก็จริง แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแยกกันไม่ออก
นี่ก็เนียนเกิน
แต่ต้นเรื่อง
เสียบปลั๊ก
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาสตรีเฟนไนน์ตราบุญ บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ช่วยฟื้นฟูระบบภายในของผู้หญิง ต้องยาสตรีเฟนไนน์ตราบุญเท่านั้นที่ผู้หญิงเลือก สามารถหาซื้อได้ที่ร้านยาชั้นนำ หรือสั่งออนไลน์ได้ที่ ลาซาด้า ช้อปปี้ หรือที่เพจเฟซบุ๊กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบุญ